ครับผมพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้ทุกคนครับผม วันนี้มาเลี้ยงงัว วันนี้มาเลี้ยงงัวแล้วว่าสิมาไถนาแล้วครับผมมาเบิ่งแล้วก็ เห็นมันแห้งครับผมพี่น้อง มันแห้งครับผมแล้วหน้ามันก็เป็นหน้า แต่ฝั่งนี้มันก็เป็น ดินเหนียวครับผมนี่ ดินหนองนี่ เบิ่งทรงแล้วคือไถบ่เข้าหรอก ก็เลยหยุดอีกแล้วมื้อนึง มื้อนี้ก็หยุดครับผม ก็เลยมานั่งเลี้ยงงัว มานั่งเลี้ยงมานั่งเบิ่งงัวมานั่งเบิ่งแลมโบ้ พาพี่พาน้องมาเบิ่งแลมโบ้ครับผมโอ้โหนี่สองตัวแม่ลูกครับผม ตัวนี้ก็เป็นแม่สาวครับผม มันเป็นท้องได้7 เดือน มันเป็นท้องได้7 เดือนนั่นแหละ ประมาณเดือน สิงหาครับผมประมาณสิงหาก็คลอด แต่มันก็ท้องเนี่ยเพราะว่า ทับเอาตัวผู้มาทับรอบนึงแล้วก็เอาสองรอบบ่ติด ก็เลยผสมเชื้อครับผม ลองผสมเชื้อเบิ่ง ถ้าเบิ่งว่า มันก็เบิ่งยากพี่น้อง เขาบอกว่าให้เบิ่งนมมันเด้อบัดหานมมันขึ้นก็ แสดงว่ามันท้องขึ้นมา มันก็ขึ้นอยู่ครับขึ้นน้อยเดียวนึงก็ บ่ค่อยแน่ใจปานใดเพราะว่า งัวแม่นี่มัน3 4 ปีแล้วพี่น้อง มันเสียโอกาสเสียเวลามาโดนธรรมดา2 ปีครับผม ถ้างัวใหญ่อีหลี2 ปี คือจังแม่แลมโบ้ แม่แลมโบ้ก็2 ปี 2 ปีก็ เป็นสัตว์ พร้อมที่สิผสมพันธุ์ครับผม ตัวนี้ก็2 ปีอยู่แต่ว่าบ่ติด หลายรอบครับผมก็ปล่อยมาโดน นำแม่ นี่ก็สิเข้า4 ปีแล้ว ถ้าสมมุติว่าบ่ท้อง ก็ต้องจำหน่ายครับผม ถ้าเราเลี้ยงไปมันก็เสียเวลาเนาะ เพราะว่าเราเลี้ยงเพื่อที่ ให้ได้ออกแม่แพร่ลูกครับผมแต่ว่า ดูว่าเขาสินี่บ่นมขึ้นน้อยเดียวนึงพี่น้องนี่7 เดือนเนาะ หลังจากผสมเชื้อมาได้7 เดือน นี่ก็รอเบิ่ง ประมาณเดือนสิงหาครับผม สิงหาก็ ถ้าเขาส่งก็สิคลอดประมาณนั้นแหละครับผม ข้างนี้ก็เหลืออีกอยู่10 ไร่ครับผมนี่ มาหอดสวนมันนี่แหละที่ผมเคยถ่ายคลิปนี่แหละ มาหอดสวนมันนี่แหละ ไปหอดถนนพุ่นปัดอยู่ค่า เหลือประมาณ10 ไร่ ว่าสิ ตอนแรกว่าสิมาไถมื้อนี้แหละ มันก็ไถได้อยู่ครับผมนี่ดินทรายนี่ข้างบนนี่ ไถก็ไถได้บ่หลายก็เลย คิดว่าจะไว้รอไถทีเดียวพร้อมกันครับผม มันก็ปลูกในวันเทศนี่ล่ะ ช่วงเพชร แต่ก่อนงามอยู่ ช่วงนั้นนั่น ยังบ่ทันได้มัดเลยโม่ โอ้ย ลุยกันอยู่นะ ลุยกินแต่ใบ กินแต่ยอด ว่าสิเอาไว้ขยายพันธุ์ แลมโบ้จัดการจนหมด ช่วงไถนาล่ะ แต่ว่าบ่ค่อยมีเวลามาเบิ่งเขา ช่วงนี้ก็เรียกพี่น้อง เขาว่านบ่ต้องไปเบิ่งดอก เพราะว่าเริ่มเหี่ยวแล้ว กระโดดนะครับผม มันตกก็ตก จั่งใดบุญตกมา บ่พอสิขาดเบียกย้อน ครึ้มมาซุมื้อเด้พี่น้อง ฝน บ่ายๆ ช่วงบ่ายๆ ล่ะ มันมาช่วงบ่ายๆ ไปช่วงเช้านี่ลม เบิ่งติล่ะ เบิ่งฟ้าพี่น้อง แจ้งโจ่งโปร่ง <laughs> ฟ้านี่แจ้งดีคัก นอนล่ะ แมงก็หลายครับผม บ่ใช่เราสิเอายามาฉีดให้งัวก็ได้ อีกแม่หนึ่งบังอยู่ พวกแมงวันครับผม แมงวันมันหลายโพด ฉีดนั่น ผมเอาโซดาแกมมาฉีด แต่บ่ทน อยู่ได้ประมาณ 3 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง หมดฤทธิ์ เพราะว่าซื้อเป็นพวกไอ้ เป็นแป้งครับผม แป้งผงกันแมลง โอ้ แต่ว่าแพงครับพี่น้อง ซื้อมาก็ใช้ได้บ่กี่มื้อ แต่ถ้าฝนตกก็บ่ปานใดดอกครับผม อันนี้มันแล้ง แมงวันก็หลาย แล้วผมถ่ายหยังให้เบิ่งพี่น้อง เพราะว่าเป็นเด็กน้อยเลี้ยงงัวแล้วก็มาถ่ายบรรยากาศข้างๆ นาครับผม อันนี้ก็ว่าสิปลูกมันล่ะ ตอนแรก แต่ก่อนก็ปลูกงัวพี่แหละครับผม เพื่อซุมื้อนี้หมดเหี่ยวหมดแฮงแล้วพี่น้อง เฒ่าแล้ว อายุก็หลายแล้ว ก็เลยปล่อยร้าง ว่าสิเอาไว้ถ้าปลูกงัวครับผมนี่ ถ้าฝนตกมาก็สิมาไถไว้ ไถไว้ให้หญ้ามันขึ้น เอาไว้จะไปปลูกงัว เขามาถามเช่าอยู่ดอก คือว่าบ่อยากให้เขาเฮ็ดนะ เขาเฮ็ดเขาใส่ ส่วนหลายเขาใส่สารเคมีครับผม พวกยาฆ่าหญ้าพวกนี้ ผมบ่ค่อยมัก เพราะว่าน้ำมันไหลของมัน น้ำจากทางนี้แหละ ถ้าเขาฉีดยาฆ่าหญ้ามันก็ไหล ไหลลงมานาเฮานี่ ผมก็บ่ค่อยมัก เพราะว่าผมบ่ค่อยใช้สารเคมีครับผม พวกยาฆ่าหญ้าพวกนี้ผมบ่ค่อยใช้ หญ้าขึ้น ถ้าหญ้าขึ้นนำข้าวก็เพียงตัดเอา เอาเครื่องตัดเอามาให้งัวกิน นำสวนมันนี่กันครับผม หญ้าเต็มของผมนี่ งัวหญ้าขึ้นใหม่ กำลังขึ้นงามงามผมฟาง ผมก็บ่ได้ใส่ยา เอาไว้ให้กับพี่น้อง เอาไว้สิเกี่ยวให้งัวครับผม ว่างๆผมก็มาเกี่ยว เกี่ยวแล้วก็เอาจอบ เอาจอบฟันเลื่อยมาดาย ดายหญ้าออก เฮ็ดทันก็ทัน บ่ทันผมก็ปล่อย บ่ค่อยซีเรียสครับผมเรื่องนี้ ครับผมพี่น้อง คลิปนี้ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งไฮ่เบิ่งนา มานั่งเลี้ยงงัวครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผม ขอบคุณหลายเด้อครับที่เข้ามาเบิ่ง ขอบคุณหลายที่กดติดตาม จั่งใดก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับผม มื้อนี้ก็กลับไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมช่อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม